เปิดภาพดีเจเพชรจ้าหลังเปลี่ยนลุคใหม่ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในครอบครัวมาด้วยกัน จนถึงวันที่นิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียรตัดสินใจยุติบทบาทสามีภรรยาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนเหลือเพียงสถานะพ่อและแม่ของน้องไทก้าเท่านั้น ย้อนรอยความรักของนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้ากันค่ะ ที่จับมือผ่านเรื่องราวต่างๆด้วยกันมามากมาย ก่อนจะมาถึงวันที่ทั้งคู่ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อนกันในวันนี้ เป็นช่วงที่เป็นผู้ไม่มีหวังดีปลอม Facebook เข้าไปคุยกับสาวนิวเคลียร์อยู่หลายครั้งหลายหน ซึ่งก็มีคนปลอมเป็นดีเจเพชรจ้าด้วยทำให้ฝ่ายชายทักไปบอกความจริงก่อนจะเริ่มสานสัมพันธ์และคบหาดูใจกันในที่สุด นิวเคลียร์ได้เผยว่าช่วงที่เปิดตัวว่าคบกันใน สี่ ปีแรกทะเลาะกันบ่อยมาก มีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ตลอด ทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่เป็นข่าวด้วย แต่จะงอนกันกี่ครั้งก็คืนดีกันได้ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นิวเคลียร์ได้โกรธดีเจเพชรจ้าหนักมากถึงขั้นบอกเลิก ซึ่งฝ่ายชายก็ตามง้ออยู่นาน สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันและตัดสินใจแต่งงานสร้างครอบครัว หลังน้องไทก้าเกิดมาดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวจะแน่นแฟ้นมากขึ้น นิวเคลียร์ได้ดีเจเพชรจ้าพาบุตรไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ จนแฟนคลับที่ติดตามทางช่องโซเชียลมีเดียก็รู้สึกยินดีไปด้วย และยังมีคนจับสังเกตว่าช่วงหลังมานี้นิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้าไม่ค่อยจะลงรูปด้วยกัน แม้ว่าจะไปงานเดียวกัน แต่ก็ลงรูปแยกเหมือนไม่ได้ไปด้วยกันอยู่ดี รูปครอบครัวก็น้อยลง มีรูปเล่นกับบุตรบ้าง แต่ว่าไม่มีรูปทั้งสามคนพร้อมหน้ากัน แถมฝ่ายหญิงยังโพสต์เศร้าในทำนองที่ว่ากำลังจะเจอกับปัญหาชีวิตที่หนักอยู่เหมือนกัน และล่าสุดก็ผ่านมันไปได้ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นิวเคลียร์ได้โพสต์ประกาศยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับดีเจเพชรจ้า โดยเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนไปสักใหญ่ๆ แล้วหลังจากนี้อยากจะทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด ยืนยันว่าไม่ได้โกรธอะไรหรือว่าเกลียดกัน ไม่ได้มีมือเรื่องที่สาม บางครั้งความรักก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินใจว่าคนสองคนจะอยู่ด้วยกันได้เสมอไป เนื่องจากจะมีเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิตด้วย ล่าสุดเรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ หลังจากนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าออกมาประกาศยุติแบบนี้ ฟ้าผ่าแบบสะเทือนวงการกันเลยทีเดียว แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังมีภาพทั้งคู่ไปร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยๆ ทำให้ชาวเน็ตอดลุ้นไม่ได้ที่จะให้ทั้งคู่นั้นกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง ล่าสุดทางด้านดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาอวดลุคใหม่ของหล่อเกาหลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าอะไรที่ทำให้ดีเจเพชรจ้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ โดยทางด้านดีเจเพชรจ้าก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า อันยองฝากลุคใหม่ของป้าป่าด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะหรือว่างานนี้จะเปลี่ยนลุคเพราะว่าอดีตภรรยาอย่างสาวนิวเคลียร์ชอบสไตล์เกาหลีหรือเปล่านะ